จากตอนนี้นะครับ เราก็ได้เอาฟืนมา มาม่าควักออกมาแล้วสามห่อเดี๋ยวปรุงรีมิกรวมเข้าไปเลยนะ เออ ดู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  ใช้ฟืนไม้ไผ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องโยนของลงไปแล้วตอนนี้บุบบับบุบบับเนี่ยเนี่ยหอมเลยนะ อันนี้นี่ น้ำส้มควันไม้นะครับเนี่ย อย่างดีเลยนะ เอาเดี๋ยวเตรียมต้มโอ้โห เล่นกันกลางกองขี้วัวขี้ควายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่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 ดูแล้วต้นไม้มันจะงามนะครับดูสิถ้ามากับพวกขี้วัวขี้ควายนะครับ โอเค มาม่ากลางป่าสามห่อร้อย แทบขาดใจนะฮะอร่อยโอ้โหอร่อยแบบ แทบขาดใจจริงๆนะอร่อยแบบ หาที่ไหนเปรียบเลยไม่ได้ นี่นี่กับแก้มเดี๋ยวให้ดู ดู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  อืม อืม ตอนนี้ยาเยอะกินหมดนะเพราะว่า อาหารเราจะหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นมื้อแรกของเรานะครับตอนเที่ยง ดูน้องแจ็คก็เต็มระบบนะ เอ๊ะเป็นไงครับแรกของมึง
แซ่บ
ครับ
แซ่บหลาย
นะครับนี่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 ตะเกียบ โอ้โหตะเกียบเคาะออกมาดินเต็มเลย เอาผิดผิดด้านผิดด้าน นี่ครับนี่ดูตะเกียบ
ทดสอบดู
เดี๋ยวผมจะลองเทสตะเกียบหน่อยว่า made in ป่าการนะ ดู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 โคตรน่ากินอ่ะ นี่ ผมบอกเลยนะ กินที่ไหนก็ไม่เนี่ยไปกินภัตตาคารนะครับระดับ ระดับอ่าฮ่องกงระดับอะไรผมไม่รู้แหละห้าดาวสิบดาวเนี่ยนะมิชลินก็มาเออ กินที่นี่อร่อยที่สุดเนี่ยมาม่าแม่ง สามห่อเนี่ยโคตรเทพผมบอกเลย เออ โคตรอร่อยนะครับ ใครเกิดมาครั้งหนึ่งไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ทำแบบผมนะ คุณไม่รู้หรอกว่า มันสุดขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามกันต่อว่าจะไปเจออะไร แล้วไปดูกันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่พักแล้วนะครับตอนนี้ยุงนะครับยุงเริ่มเยอะนะเดี๋ยวเราจะทำการจุดไฟ อ่า